โลเทสโลเทสหุ่นกวย ประกาศประกาศ นี่คือเสียงผู้ใหญ่บ้านนะฝากเตือนนักการเมืองประเทศไทยด้วยนะท่านใดที่ไปฝากทุ่งฝากทอง ไปร่วมแชร์ทองเปียทอง ที่บ้านออมทองหุนหุนนะที่รวมแล้วมีจำนวนถึง 2.7 หมื่นล้านเลยนะใครที่ไปซุกทองเอาไว้ก็เตรียมตัวได้เลยนะบ้านออมทองหุนหุนจะแชร์แล้วนะประเทศไทยเราก็มีทำไมไม่ซุกไว้ที่ประเทศไทย ในตอนนั้นถ้าซุกทองในประเทศไทยก็กลัวท่านจะเห็นมั้งครับ กลัวอะไรนักหนา บ้าบอ ต้องเอาผมเป็นตัวอย่างเนี่ยผมซุกไว้เต็มเลยที่ค่ายทหาร ฮะ ซุกอะไรเหรอท่าน ซุกตังเมีย บอกเกี่ยวเด้อช่วงนั้นไม่ซุกซ่อนตังเมียได้ยังไง เมียไม่ให้ตังเลย ผมไม่ซุกแล้วใครจะซุกปะโท ถึงยังไงก็แล้วแต่ ทองของใครที่บ้านออมทองหุนหุนก็ไปรับคืนด้วยนะ ถ้าเขาไม่คืน พวกเองก็ซวยไป บ้าบอ จบแถลงการกกนฉบับที่ 1 ประจำปี 2568 ว่าด้วยเรื่องบ้านออมทองหุนหุนทองหายแน่เมืองถ้าพวกเองไม่ไปเอา บ้าบอ จบหน้า จบแถลงการ เราจะตามเจ้าของทอง ขอเวลาอีกไม่นาน ทองเขมรที่หุ่นยึดไปจะคืนกลับมา บ้านออมทองหุนหุนจะแช่พวกมึงเฮ้ย เราคนเขมรติงตองได้ขำประเทศไทย แล้วก็รู้สึกสะใจมากๆเลยนะ ที่เราคนเขมรของพวกเรานั้นได้ร่วมกิจกรรมที่ไม่ใช้สินค้าจากประเทศไทย แล้วหนึ่งในสินค้าจากประเทศไทยนั้นก็คือน้ำมันนั่นเอง โดยคนเขมรในเมืองส่วนใหญ่นั้นก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่เติมน้ำมันที่มาจากประเทศไทย หรือไม่เติมน้ำมันในปั๊มของคนไทยนะ โดยที่คนเขมรในตัวเมืองนั้นก็จะเข้าไปเติมน้ำมันที่เป็นปั๊มของคนเขมรของเรานั้น หรือเป็นปั๊มน้ำมันที่เป็นแบรนด์เขมรเท่านั้นเอง แล้วพวกเขานั้นก็ได้ขำปั๊มน้ำมันของประเทศไทย ที่ไม่มีคนเขมรคนไหนเข้าไปเติมน้ำมันเลย แล้วก็บอกคอมเมนต์ประมาณว่า นี่คือผลแห่งการลองดีกับคนเขมรของเรา รู้สึกเหงาไหมครับ ที่ไม่มีใครไปเติมน้ำมัน ถ้าคนเขมรของเราร่วมใจร่วมมือกัน ก็ไม่มีใครชาติไหนที่จะสู้ชาติเขมรของเราได้อะนะ แล้วนี่ก็คือความภูมิใจเล็กๆน้อยๆของคนเขมรของเขาอะนะที่จะแบนน้ำมันที่นำเข้ามาจากประเทศไทย แล้วก็ปั๊มแบรนด์ของประเทศไทยด้วยนะในประเทศเขมรนั่นเอง แล้วเขารู้หรือเปล่าวะว่าบางปั๊มที่เป็นแบรนด์เขมรก็นำเข้าน้ำมันมาจากประเทศไทย พี่เหมียวจะพูดทำไมนี่ เขมรนำเข้าน้ำมันมาจากประเทศไทยถึง 90% เลยไม่ใช่เหรอพี่เหมียวพูดอีกแล้วนี่ เดี๋ยวคนเขมรก็รู้หมดหรอกเพ่กูขอโทษก็ได้แม่เบอร์ ถึงแม้ว่าเราคนเขมรในเมืองนั้นจะสะใจที่เขานั้นช่วยกันแบนไม่เข้าปั๊มน้ำมันที่เป็นแบรนด์ของประเทศไทย แต่ความจริงแล้วเหล่าผู้คนที่แบนน้ำมันที่นำเข้ามาจากประเทศไทยนั้น ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของประชากรเขมรทั้งหมดนั้น ก็แค่ไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำเพราะส่วนมากแล้ว คนที่แบนสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศไทย ก็จะเป็นแค่พวกมีเงินมีตังค์พวกคนรวย พวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะที่ช่วยกันสร้างกระแสจอมปลอม ชาตินิยมบ้าบอคอแตกไปอย่างนั้นเอง แต่เราคนเขมรทั้งหลายเกือบ 90% ในประเทศ ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขานั้นก็ต้องพึ่งพาสินค้าจากประเทศไทยต่อไป รวมถึงน้ำมันจากประเทศไทยด้วยนะ แล้วนี่คือสภาพเหล่าคนเขมรส่วนใหญ่ตามชายแดนในประเทศนะที่พวกเขานั้นได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มารอด่านทางประเทศไทยเปิด เพื่อที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ของพวกเขานั้นไปเติมน้ำมันในประเทศไทยนั่นเอง แม่เกลียดประเทศไทย แต่ขาดประเทศไทยไม่ได้เบ้อเบ้อ ที่เราคนเขมรตามชายแดนนั้น ต้องแห่แหนนำรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมันที่ประเทศไทย ก็เพราะว่าน้ำมันในประเทศเขมรของเขานั้นแพงมากๆนั่นเอง ปัญหาที่ทำให้น้ำมันในประเทศเขมรแพงนั้น ก็เกิดจากทางการของประเทศไทยนั้นได้ปิดด่าน แล้วก็ทำให้สินค้าจากประเทศเขมรนั้นเข้าประเทศไทยไม่ได้นะ รวมถึงน้ำมันด้วย สิ่งนี้มันก็ทำให้เรานั้นได้รับรู้ว่าเขมรถึงจะปากดี ปากเก่งว่าประเทศไทยสักเพียงใด แต่พวกเขานั้นก็ขาดประเทศไทยไม่ได้จริงๆนะ ขาดไทยไม่ได้ หัวใจเมนขอสารภาพกวย
ខែបុណ្យខែទៀនយើងអាចទៅលេងបាន។
អូមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តត្រេកអរជាពន់ពេកបានត្រឡប់មកវិលមកស្រុកខ្មែរវិញឮសេចក្តីដំណឹង។
คนพวกนี้เข้ามาทำอะไรกันวะเนี่ย ที่ท่านผู้ชมนั้นเห็นอยู่ตอนนี้ นี่ก็คือคลิปทางกระทรวงแรงงานเขมรนะ ที่ได้เชิญชวนชาวเขมรที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนั้น กลับมาทำงานที่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา โดยกระทรวงแรงงานเขมรนั้น ได้ทำตามวัฒนธรรมเขมรโบราณ นั่นก็คือการทำประเพณีตอแร หรือว่าประเพณีสตรอเบอรี่เขมรโบราณนั่นเอง โดยได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอที่เป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเขมรที่มาต้อนรับแรงงานเขมรที่กลับมาจากประเทศไทย ด้วยการยื่นโอกาสงานต่างๆ ในประเทศเขมรของเรา และก็สวัสดิการอีกมากมายนะที่ทางรัฐบาลเขมรนั้นได้จัดให้กับแรงงานเขมรที่เดินทางกลับมายังประเทศเขมรของเรา โดยทางกระทรวงแรงงานเขมรนั้นก็ได้จัดฉากว่าเหล่าแรงงานเขมรในประเทศไทย ที่เดินกลับมายังประเทศเขมรของเรานั้น ต่างก็รู้สึกดีใจดีใจ มีความสุขซะเหลือเกิน ที่จะได้กลับมาทำงานในประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของเราอะนะ แล้วทางกระทรวงแรงงานเขมรก็ได้สตรอเบอรี่อีกว่า ในช่วงนี้มีแรงงานเขมรมากมาย หลายหมื่นคนที่พร้อมใจกันเดินจากประเทศไทยมาอย่างประเทศเขมรของเรา เพื่อที่จะมาทำงานในประเทศเขมรของเรานั่นเอง แต่ในคลิปนั้นคุณจะเห็นได้ว่า เก้าอี้ที่เตรียมไว้อย่างมากมาย คนก็นั่งไม่กี่คนนะ แล้วคนในฉากนี้นั้นก็ยิ้มยินดีปรีดา เกินเบอร์ซะเหลือเกิน คิดสภาพคนตกงาน เดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงเขมร อนาคตชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็นั่งยิ้มยังมีความสุขซะเหลือเกิน บ้าบอ Acting แข็งๆไปหน่อยสงสัยต้องพาไปเรียน acting กับครูเงาะละมั้ง ส้มแล้วที่เป็นวัฒนธรรม สตรอเบอรี่เขมรโบราณ สุดยอด แล้วต่อมาทางซุปเปอร์หุ่นหุ่นก็ได้จัดโปรโมชั่นสำหรับเหล่าแรงงานเขมรที่ทำงานในประเทศไทย ที่พร้อมเดินทางกลับมายังประเทศเขมรของเรา โปรโมชั่นนั้นก็คือ เอาไปเลย ข้าวสารคนละ 5 กิโลกรัมกวย แล้วทางรัฐบาลของเรานั้นก็จะแถมไข่กับมาม่าด้วยนะ สุดยอดไปเลยอ่ะกวย ถ้าโปรโมชั่นไม่ถูกใจ ถ้าอย่างนั้นก็พักหนี้ให้เลย 1-2 เดือนกันเลยทีเดียวนะกวย ต่อมาโปรโมชั่นของหุ่นหุ่นในเรื่องนี้ก็ไม่ถูกใจคนเขมรในประเทศไทยสักเท่าไหร่เลยนะ ต่อมาซูเปอร์หุ่นหุ่นก็ได้ออกโปรโมชั่นใหม่ครั้งที่ 2 นั่นก็คือ 1. ให้ข้าวสารฟรี 5 กิโลเหมือนเดิมนะโกย ข้อที่ 2 พักหนี้ 1 เดือนไปเลย แย่กว่าเดิมอีก ข้อที่ 3 ค่าแรงขั้นต่ำต่อ 1 วัน ทางรัฐบาลเขมรนั้นจะให้วันละ 18,000 เรียวกันเลยนะ หรือตกวันละ 150 บาทนั่นเองโกย เราคนเขมรที่ทำงานในประเทศไทย ขั้นต่ำก็ประมาณ 400-500 แล้วมั้ง ค่าแรงสูงสุดต่อวันก็น่าจะได้วันละ1,000 กว่าบาทมั้ง ยิ่งขอทานเขมรที่ทำงานในประเทศไทย วันละหมื่นก็มีให้เห็น แล้วพวกเขานั้นจะเดินทางกลับประเทศเขมรไปทำงานวันละ150 บาทเนี่ยนะโกย ข้อที่ 4 รถรับส่งชายแดนฟรีนะ มาอีกแล้วมุกรับส่งคนฟรี ขึ้นไม่เสียตังค์แต่ลงเสียตังค์เนี่ยนะไม่เบอ ข้อที่ 5 ถ้าเป็นผู้ชายก็สามารถเข้าร่วมกับกองทัพเขมรของเราได้เลยนะ ส่วนข้อที่ 5 นี้ก็เชิงบังคับหน่อยๆนะ ใครจะกลับบ้านไปเป็นทหารเขมรแม่เบอ ส่วนข้อที่ 6 ทางเราจะหางานให้นะ โดยอาจจะเป็นการขุดคลองโฟนันเตโชนั่นเอง ไอโครงการคลองบ้าบอคอแตกเนี่ยมันยังอยู่อีกเหรอวะเนี่ย ข้อ 7 ข้อสุดท้าย ถ้าเป็นผู้หญิงสาวๆสวยๆนะ เราก็จะส่งไปทำงานที่ประเทศจีนนั่นเอง อ้าวหุ่น อันนี้มันค้ามนุษย์หรือเปล่าหุ่น เอาดีๆ ส่วนข้อเสนอที่ทางรัฐบาลพูดมานี้ มันก็ทำให้แรงงานเขมรในประเทศไทยนั้นไม่สนใจยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะ ไม่สนใจตั้งแต่กลับบ้านไปทำงานในประเทศเขมร ทางรัฐบาลให้ข้าว 1 กิโลแล้ว ต่อมาเมื่อนโยบายนั้นไม่มีใครสนใจ ทางรัฐบาลก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะ ต้องเป็นคำที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเขมรของเรานั้น ใช้โจมตีพวกเรานั่นเอง ทางรัฐบาลเขมรของเราไม่ได้พูดแบบนั้นเลยสักนิดหนึ่งนะ และนั่นก็คือวัฒนธรรม การตอแร สตรอเบอรี่เขมรโบราณนั่นเอง เฮ้อ ชีวิต เรียมทุกดอก แล้วบอกว่าตาเข้ มันเกี่ยวอะไรนี่ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ มีเฮียงพระ